เสนอมากมาย ขณะนี้นะไม่ว่าจะเป็นพวก เอ เอฟ พี เอ พี แล้วก็สารพัดสื่อทั่วโลก เขาเข้าใจหมดแล้ว นะคะ แล้วรวมทั้งสถานทูตประเทศต่างๆ ก็ลงสู่พื้นที่ไปรับข้อมูลข่าวสารจากประชาชนโดยตรง สื่อต่างประเทศเขาก็ลงพื้นที่นะคะ เวลาเขามาคุยกับอาจารย์ธิดาเนี่ย เขาเขาลงไปหมดแล้ว จะเป็นกลุ่มเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยเขาลงไปหมด ลงไปสัมภาษณ์ไปพูดคุย เพราะ เขาหนึ่งเขาเชื่อเนชั่นกับโพสต์ไม่ได้ ถ้าสมัยก่อนทำงานง่ายๆ ก็พอเวลาเนชั่นโพสต์ ลงข่าวอะไรเขาก็เอาไปลงต่อ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาพบความไม่ชอบมาพากล เพราะฉะนั้นสื่อเนชั่นกับโพสต์เนี่ยก็เลยต้องมีการปรับตัวโพสต์ก็ปรับตัวแล้วระดับหนึ่ง นะคะ ก็คือจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย คุณรายงานความเป็นจริงเท่านั้นเอง คุณก็สามารถที่จะสลัด นะจากการที่ไม่มีจริยธรรมของสื่อออกไปได้ นะออกไปได้ อาจารย์เคยไปออกรายการนะในสโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศ ก็มี นักวิชาการและมีคอลัมนิสต์บางคนเขาก็มาถาม โดยเขาอ้างอิง สิ่งที่พูดจากในหนังสือพิมพ์ นะฮะที่ quote มาจากโพสต์โพสต์ทูเดย์หรืออะไร อาจารย์ก็จำเป็นต้องวิพากษ์ไปเลย คุณก็รู้ว่าสื่อในประเทศไทยเป็นอย่างไร โดยเฉพาะสื่อภาษาอังกฤษนะว่าเป็นสื่อที่เลือกข้าง นะเป็นสื่อที่เลือกข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถาม อาจารย์ก็พูดกับเขาอย่างเงี้ยคุณถามฉันเลย แต่ว่าถ้าคุณไปอ้างคำพูดของแม้กระทั่งคำพูดของฉันในสื่อพวกนั้นก็ไม่ตรงความจริง เพราะบางครั้งมันก็ถูกบิดไปบ้างนะซึ่งทำให้เข้าใจไปตรงข้ามเลยนะอันนี้ก็ อานุภาพของสื่อเหล่านี้เนี่ย มันมี ต่อฝ่ายประชาธิปไตยมากไม่ใช่น้อย ถ้าเรามองว่าสื่อโทรทัศน์เลือกข้างนั้นเนี่ยได้ทำหน้าที่ ในการรวบรวมมวลชน ในการสร้างความเกลียดชัง ในฝ่ายประชาชนนะฮะก็มีอานุภาพมาก แต่สื่อสิ่งพิมพ์พวกนี้ก็มีอานุภาพในระดับโลกเหมือนกัน แต่ณบัดนี้ สิ่งเหล่านี้มันได้ลด ความสำคัญลงไป จากการที่เขา บิดเบือนมากเกินไป อยู่ข้างอนุรักษ์นิยมมากเกินไป ทำลายฝ่ายประชาธิปไตยมากเกินไป จนไม่ได้รับความเชื่อถือ จนกระทั่งสื่อต่างประเทศต้องเข้ามาหาข้อมูลเองในประเทศไทย แล้วคอลัมน์ต่างๆก็เท่ากับตอกหน้าสื่อเหล่านี้อย่าง หน้าหงายเลยเพราะนั้นเขาทำตัวเขาเอง นี่จึงเป็นเรื่องที่ว่าบางครั้งฝ่ายประชาชนเนี่ยต้องอดทนอย่างยิ่ง แต่เราต้องทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะระยะยาวเนี่ย ความจริงมันจะพิสูจน์นะว่าความถูกต้องอยู่กับใคร ดังนั้นนี่จึงเป็นการยกตัวอย่างถึงทั้งด้านที่รุ่งโรจน์ของเขาและด้านที่ล้มเหลวของเขาก็คือสื่อเหล่านี้นะคะ มาสื่อที่สาม ที่เราคิดว่ามีความสำคัญเช่นกัน แต่อาจจะลดลงไปแล้วนะคะก็คือสื่อวิทยุ สื่อวิทยุ สื่อวิทยุโดยเฉพาะนะสื่อวิทยุทหาร นะเป็นสื่อวิทยุของหน่วยงานความมั่นคงต่างๆคือมีสื่อวิทยุทหารคือประเทศไทยเนี่ยมันแปลกกว่าประเทศอื่นนะคะ ประเทศอื่นเนี่ย ทหารเนี่ยไม่มีโควต้า สถานีโทรทัศน์ ไม่มีโควต้าสถานีวิทยุ พูดตรงๆแม้กระทั่งธนาคาร ธนาคารเนี่ยนะตอนนั้นอาจารย์ทำอ, ออกจากมหาวิทยาลัยแล้วก็มาทำธุรกิจ เล็กๆจำนวนหนึ่งแต่ก็ติดต่อกับต่างประเทศ เวลาเราติดต่อเพื่อนต่างประเทศเนี่ยเขาก็พูดเหมือนจะร้องไห้เลยบอกคุณเปลี่ยนธนาคารได้ไหมเพราะช่วงนั้นอาจารย์ใช้ธนาคารทหารไทย แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาก็เป็นที่ตลกขบขันบอกคุณดูสิว่านี่ชื่อธนาคารอะไรเขาเลยหัวเราะปนร้องไห้เลยเขาบอกคุณเปลี่ยนธนาคารดีกว่านะเพราะว่า ประเทศไทยนี่แปลกนะเพราะนั้นจะมีโควต้าพวกท่านก็จะได้ยินว่าโดยเฉพาะวิทยุในหลายปีก่อนนั้นเนี่ยถึงปัจจุบันก็ยังมีบทบาทเพราะคนเนี่ยทำงานอยู่ข้างนอก อยู่ในรถ นะคะหรือทำงานตามร้านตามอะไรเนี่ยก็ต้องฟังวิทยุไปนะก็ก็มีอิทธิพลโดยเฉพาะกับคนชั้นกลางและคนชั้นล่างจำนวนหนึ่งสื่อวิทยุทหารเนี่ย สายอนุรักษ์นิยมเนี่ยคือถ้าพูดเร็วๆนะคะ พูดเร็วๆเพราะว่าเราเหลือเวลาอีกไม่มากเนี่ย สำคัญที่สุดก็ในช่วงหลัง สิบสี่ ตุลา ขณะนั้นหน่วยงานความมั่นคงและสื่อทหารเนี่ยโหมกระหน่ำ นะสื่อวิทยุยานเกราะที่สำคัญก็โดย พันเอกอุทานนะคะดูเหมือนก็ทีมงานได้เตรียมภาพมาดูเหมือนจะเพิ่งเสียชีวิตนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขา ทำหน้าที่เป็นดีเจ นะคะอยู่ที่สถานีวิทยุยานเกราะ พูดตรงๆว่าปลุกมาให้ฆ่ามันฆ่ามันประมาณอย่างนั้นแหละ ปลุกระดมประชาชนให้มีความเกลียดชังนักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วให้รวมกันออกมานะแล้วให้คนเข้าไปเพื่อไปจัดการกับนักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์มันเป็นพวกไอ้คอมมิวนิสต์มันเป็นพวกแก้ว กินหมาไปดูสิมีหมามีอุโมงค์เก็บอาวุธเต็มไปหมด นะไอ้พวกนี้มันจะ ล้มนะฮะ รวมทั้งหมายถึงตอนนั้นในกรณีที่ว่ามีการเล่นละครเรื่องการแขวนคอคนนะคะแขวนคอคนที่ ที่ถูกจับเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานไฟฟ้าที่นครปฐมสองคน ดังนั้นก็มีการแสดงในการแขวนคอ แล้วเขาก็อ้างว่า ไปเป็นการ คล้ายๆกับว่า มีมีหน้าตาเนี่ยคล้ายนะฮะก็คล้ายๆกับ เรียกพูดตรงๆว่าในในส่วนของพระราชวงศ์ชั้นสูงคือ หมายถึงพระบรมโอรสานั่นแหละนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น นะเผอิญมีการแต่งหน้าหรือบางมุมของภาพ แล้วคนนั้นก็ยังทำงานอยู่เลยเดี๋ยวนี้อยู่ในหนังสือเป็นนัก ถ่ายภาพแล้วก็เดี๋ยวนี้อาจจะมีตำแหน่งสูงในหนังสืออสทนะคะแต่เผอิญตัวเขาเล็ก ก็เลยถูกจับไปห้อยคอเพราะว่าตัวเล็กหน่อยในการแสดงวันนั้นนะ อันนี้ทั้งหมดเป็นการปลุกระดม ที่ที่เรียกว่าได้ผลมากๆนะก็มันเหมือนกับคล้ายๆกับในกรณีรวันดาที่พวกดีเจวิทยุทั้งหลายเนี่ยก็เรียกว่ายุยงให้คนออกมาฆ่ากันเพราะนั้นสื่อวิทยุนี่ก็เป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ แต่ตรงข้าม สถานีวิทยุชุมชนของประชาชนขณะนี้ปิดไม่มีกำหนดเปิดเลย นะคะปิดไม่มีกำหนดเปิดเลย นะแต่ว่าสื่อวิทยุทหารและหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยยังดำรงอยู่ ดังนั้น นะกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็เมื่อมี การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ก็จะมีบทบาทในฐานะเป็นสื่อสายอนุรักษ์นิยมที่มาจัดการ กับรัฐบาล และก็มวลชนในฝ่ายประชาธิปไตย มาข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็คือสื่อโทรทัศน์ ที่สัมพันธ์ผลประโยชน์กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมพูดง่ายๆว่า ฟรีทีวีที่ ได้สัมปทานนั่นแหละค่ะ ฟรีทีวีที่ได้สัมปทานเอาพูดกันตรงๆอะไร นะฟรีทีวีทั้งหลายในขณะนี้ ขณะนี้เนี่ย เอาช่องห้านะช่องห้า ช่องสามช่องเจ็ด อันนี้เนี่ยช่องห้าเนี่ยเป็นสถานีโทรทัศน์ทหารในโลกนี้ไม่มีนะมีแต่ประเทศไทย มีสถานีโทรทัศน์มีสถานีวิทยุของทหารไม่มีในโลกนี้มีประเทศไทยนี่แหละอันนี้เป็นผลพวงมาตั้งแต่ในช่วง ของการ ทำรัฐประหารและปฏิวัติมาเก่าก่อน เพราะนั้นทหารก็เลยยึดสถานีวิทยุ โทรทัศน์เอาไว้แล้วก็ไม่ปล่อย ทีนี้สามห้าเจ็ดนะ มันเป็นฟรีทีวีที่มีอิทธิพลเพราะฉะนั้นยามที่มียกตัวอย่างเช่นในการประท้วงปีห้าสามมีภาพข่าวจำนวนมากออกไม่ได้ ไม่มีทางที่จะออกได้เลย นะถามว่าทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้เขาก็ต้องการเพื่อความอยู่รอดนะสถานีช่องห้าเป็นของทหารโดยตรงมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนอื่นอีกนะคะในส่วนอื่นอีกนะคะเช่นช่องเจ็ดช่องสามเราถามว่า ตระกูลช่องสามกับช่องเจ็ดเนี่ย รวยเป็นอันดับต้นๆในตลาดหลักทรัพย์ คนที่มีหุ้น มีมูลค่าสูงเนี่ยไปดูเลยนะคะจะเป็นกนสูตรนะคะหรือตระกูลของทางช่องสามเป็นแถวมาเลย เป็นลำดับเลขตัวเดียว ของผู้ถือหุ้น ที่มีมูลค่าสูงในตลาดหลักทรัพย์ แต่อย่างไทยรัฐเขาไม่เอาเข้าตลาด เขากลัวคนอื่นจะมาแย่ง มาครอบงำหรือมาซื้อหุ้นเข้าไปเขาก็ไม่เข้า แต่ว่าช่องสามช่องเจ็ดนั้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ เจ้าของก็เป็นผู้ถือหุ้นที่ไม่ยอมปล่อยมือเลย แล้วถามว่าเขาก็ต้องรักษาสถานภาพเอาไว้ ดังนั้นเขาต้องอยู่รอด ในทุกกรณีแล้วในประเทศไทยนั้นเนี่ยพลังอนุรักษ์นิยมของรัฐเนี่ยกล้าแข็ง เพราะฉะนั้นการจะได้สัมปทานการประมูลในราคาที่ไม่สูงมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะยังไม่ทันหมดเวลาเลยช่องสามต่ออายุละ นะคะต่ออายุเรียกว่าไม่รู้จะทำยังไงเลยตาปริบๆเลยรัฐบาลนั้นก่อนจะออกมาเนี่ยก็รีบต่อเลย แล้ว ที พี บี เอส ที่ปรากฏอยู่ในภาพแวบเมื่อกี้ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นพลังอนุรักษ์นิยมสมบูรณ์แบบเช่นกัน นะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้เงินมาหกร้อยล้านต่อปีหกร้อยกว่าล้านเดี๋ยวนี้ต้องจ่าย สองพัน กว่าล้านแล้ว สองพัน กว่าล้านจ่ายไปแล้วยังเป็นพลังอนุรักษ์นิยม นะแน่นอนรายการทั่วไปก็ใช้ได้นะคะแต่เป็นรายการที่ เหมาะสำหรับคนชั้นกลางเป็นหลัก และปัญญาชนเป็นหลัก แล้วก็สนับสนุน เอ็น จี โอ แล้วรายการการเมืองก็จะเป็นรายการในฝ่ายอนุรักษ์นิยม ผู้จัดรายการบางคนก็ไม่ใช่เสื้อแดงเลยก็อยู่ไม่ได้ นะอย่างเช่นคุณพินโยเป็นต้น คุณพินโยนี่เจออาจารย์ธิดาทีแรกเนี่ยมือสั่นเลยนะ แต่ว่าเก่งขึ้นเก่งขึ้นมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะอยู่ไม่ได้ หลายคนบางคนเนี่ยก็ไม่ใช่เสื้อแดงเลยก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะเราก็จะเห็นว่า สื่อโทรทัศน์เนี่ย มีอิทธิพล อย่างใหญ่หลวง ดังนั้นถ้าเราดูมาแต่ต้นนะ เอาสื่อสื่อโทรทัศน์เลือกข้าง ช่อง ทีนิว นิวส์วัน นะแล้วก็ เรียกว่าฟ้าวันใหม่อย่างเงี้ยนะมันชัดเจน หนังสือพิมพ์ก็เป็นค่ายเขาเสียเกือบส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดวิทยุทหาร และฟรีทีวีอีกถามว่าทั้งหมดนี้คือพลังอนุรักษ์นิยมที่ครอบงำนะสื่อของประเทศไทยเหลือช่องว่างให้ฝ่ายประชาธิปไตยน้อยมากและนี่คือคำตอบว่าทำไมพลังอนุรักษ์นิยมจึงสามารถที่จะครอบงำสังคมไทยได้ยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะอิทธิพลของสื่อซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นพลังอนุรักษ์นิยมหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันต่อพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ